วันหนึ่งมีคนบอกเราว่า เราจะไม่เสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวแต่เราก็เสีย 4.6 ตารางกิโลเมตร พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก แล้วเขาก็บอกว่าเราควรจะแบ่งกัน ก็คิดว่า ทำไมประเทศเราเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องเสียไปเรื่อยๆอย่างนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านพูดในงานหนึ่งว่า แผ่นดินกู อยู่มานานแล้ว ถ้าจะเอาก็ดวลกัน กราบขอบพระคุณท่านมากๆที่ท่านเป็นแสงสว่างให้พวกเรา มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปค่ะ
ปรบมือพี่เขาด้วยครับ
และข้อที่สองก็คือ ตัวเองเนี่ยเกิดมาในยุคที่ทุกคนยืนเคารพธงชาติในทุกๆที่ไม่ว่าจะจ่ายตลาดเดินสวนสาธารณะเมื่อธงชาติเมื่อเพลงชาติขึ้น ทุกคนต้องหยุดและยืนตรง แต่มายุคหนึ่งยุคเดียวกันกับที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไม เด็กเยาวชนหลายๆคนแม้กระทั่งผู้ใหญ่หลายๆคน นั่งเฉย เหมือนไม่เคยได้ยินเสียง เพลงชาติดังเลย แล้วคนที่ยืนตรงเคารพธงชาติคือคนที่คลั่งชาติ แต่วันนี้ที่ท่านทวงคืนแผ่นดินให้พวกเรา ทุกคนเข้าใจแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม ทุกคนรู้แล้วว่า เราควรจะยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจเพราะมันคือเลือดเนื้อของทหารทุกท่านกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับปรบมือพี่เขาด้วยครับสองข้อ ข้อที่หนึ่ง แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ยุคอื่น แม่ทัพบุญสินไม่ทราบ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะพวกเรา ไม่ได้เข้าไปร่วมมีส่วนร่วมในจุดนั้นและ ไม่ทราบว่าสภาพแวดล้อมเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆยุคนี้ ยอมไม่ได้ และ จะทวงคืน อีกถ้ามีโอกาส ที่ผ่านมา4 คืน 5 วัน ทำแล้วครับ ยอมสละชีวิต น้องๆทหาร15 นายตามภาพฉาย15 ชีวิตนั้น ที่พวกเราได้เห็น ด้วยความกล้าหาญ แลกเอาภูมะเขือคืนมา ช่องงานม้าคืนมาปิดปราสาทตาเมืองทม นี่คือ ทหารมีไว้ทำไมและ แผ่นดินกูอยู่มานานแล้วถึงเวลากูก็ต้องเอาคืน อันที่สอง เรื่องเคารพธงชาติ มันก็จะกลับไปที่แม่ทัพพูดก่อนหน้านี้ว่า ให้พวกเธอทั้งหลาย มีเหตุมีผล มีสติในการ รับฟัง มีสติในการเสพสื่อ ใคร ที่เรียกพวกเราไปพูด พวกเธอต้อง คิดให้ดี ใช้สติอย่าให้ใครชักจูงโดยง่าย ชักจูงโดยง่ายมันก็จะเหมือนที่พี่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ เพลงชาติตัวเองแท้ๆ อายที่จะหยุดยืน อายที่จะร้องดังๆออกมา เพลงสรรเสริญ ไม่ยืนเคารพพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทั้งที่ท่าน เอาเลือดเนื้อแลกแผ่นดินมาให้ปู่ย่าตายายเราอยู่ และพวกเราได้อยู่ อกตัญญู หรือเปล่า ครอบครัวสถาบันครอบครัวพ่อแม่ บางคนไม่ไหว้ด้วยซ้ำ บรรพบุรุษ เพราะบรรพบุรุษเท่านั้นทั้งนั้น ถึงมีวันนี้ สำนึกในบุญคุณ ถึงเวลาที่เราจะต้อง กลับไปเหมือนเดิมแล้ว สังคมไทย สำนึกในบุญคุณแผ่นดิน สำนึกในบุญคุณบรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็น พระมหากษัตริย์ในอดีต และนักรบในอดีตลุงป้าน้าอาเราทั้งหลาย ที่เพียรอุตสาห์ หาแผ่นดินให้เราอยู่ เหลือเท่านี้ ต่อไปนี้ เราต้องตระหนัก ข้างชาติ ทหารทุกคนข้างชาติรวมถึงแม่ทัพด้วย เพราะถ้าไม่ข้างชาติ คงไม่กล้าเอาชีวิตไปเสี่ยง ละมั้ง คงไม่ถือปืนเข้าไปสู่หน้าแนวหรอก ผมอยากได้คนข้างชาติมาเป็นทหารกับแม่ทัพบุญสินเนี่ย ที่อื่นไม่ต้องการเป็นไร มาอยู่กับ กองทัพภาคที่2ยินดีต้อนรับทุกคน เพราะพวกท่านคือ อนาคตของคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณครับปรบมือให้พี่เขาด้วยครับ